สามข้อแนะนำดูแลเคสฝ้าออกแดดแสบหน้าคล้ำง่าย เคสแบบนี้นะคะมาจากลูกค้าค่อนข้างจะบ่อยมากๆ แล้วก็มาปรึกษาว่าไปใช้ครีมหลายๆยี่ห้อมาไม่ค่อยตอบโจทย์ เวลาที่ออกแดดมักจะรู้สึกว่าแสบผิว ยิ่งเหงื่อออกนะคะจะแสบผิวมากๆ แล้วก็ทาครีมอะไรมันจะแสบยิบๆที่ใบหน้ารวมไปถึงเจอแดดนี่คือแดงเลยอ่าแล้วก็อีกสักพักหนึ่งน่าจะคล้ำด้วยแบบนี้จะทำอย่างไรนะคะ วันนี้เลยเอารีวิวลูกค้ารวมไปถึงข้อแนะนำที่เราแนะนำลูกค้าเป็นประโยชน์มาแบ่งปันกันค่ะสำหรับเคสแบบนี้ข้อแนะนำข้อแรกนะคะ ก็คือให้เราตรวจสอบก่อนว่าครีมที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหรือว่าเช็ดผิวหน้าต่างๆมีสารแรงหรือเปล่าสารแรงในที่นี้ก็คือสารที่อาจจะไปกัดลอกผิวหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกสารต้องห้ามนะคะ สารประหลอดไฮโดรควิโนน หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของสารผลัดเซลล์ผิวที่มากเกินไป เอ เอช เอ บี เอช เอ ที่ใช้มาต่อเนื่องยาวๆนานๆนะคะ ข้อสังเกตบางคนบอกว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าครีมที่ใช้มันมีสารหรือเปล่า ทีนี้ให้ลองดูค่ะว่าใช้แรกๆมันขาวใสแบบไวมากๆขาวใสทันใจเลย สามวัน เจ็ดวัน แต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันแดงง่าย บางลงออกแดดแล้วแสบ ออกแดดแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยทนต่อแดดละ ร้อนง่ายแสบหน้าง่ายๆ อันนี้ให้พึงระวังไว้ก่อน ว่าอาจจะโดนครีมมีสารแล้ว สิ่งที่จะต้องทำเลยอย่างแรกนะคะ ก็คืองดใช้เลยค่ะ ครีมมีสารทั้งหลายหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้กับผิวหน้า ที่เราเนี่ย ตกเป็นข้อสงสัยแล้วว่ามันจะมีสารตรงนี้ต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อที่สองนะคะ ลองกลับมาดูว่ามีพฤติกรรมชอบขัดผิวสครับผิวหรือเปล่า เพราะบางท่านอาจจะชอบในการพวกสครับผิวหน้าบ่อยๆ เพราะคิดว่าสครับแล้วหน้ามันจะขาวขึ้น แต่สครับแบบทุกวันเลย หรือบางคนวันเว้นวันและสครับที่มาร์กหน้าทิ้งไว้ด้วยอีกเป็นชั่วโมง พวกนี้บางทีเนี่ยมันจะมีสารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์สครับบ้าง ผลิตภัณฑ์ที่คุณเอามาพอกผิวหน้าที่มีกรดไปกัดผิวหน้าก็จะทำให้ผิวเราบางลงได้ เป็นอีกวิธีที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยมันโดนเรื่องของการกัดลอกแล้วก็ให้บางลง ลองสังเกตแล้วก็งดไปเลยนะคะ งดขัดงดพอกงดสครับไปก่อน ในช่วงที่หน้ายังแสบอยู่แบบนี้ แล้วก็เป็นฝ้าอยู่แบบนี้ งดรบกวนผิวค่ะ เพราะฝ้าเองไม่ชอบอะไรที่มันแรงกัดลอก แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแสบผิวไปกันใหญ่เนี่ยไม่เอานะคะ งดไปเลยข้อที่สามค่ะ ให้ตรวจสอบดูก่อนว่าเราเองเนี่ยทาครีมกันแดดได้มากพอหรือเปล่า เพราะหลายคนบางทีลืมไปว่าช่วงที่ผ่านมาอ่ะเราไปลุยแดดมีกิจกรรมกลางแจ้งด้วย แล้วก็ทาครีมบางคนทาครีมลดฝ้า มันก็ช่วยผลัดเซลล์ผิว ทีนี้พอผลัดเซลล์ผิวเยอะๆเข้ากันแดดไม่ได้ใช้ หรือบางทีเนี่ยคิดว่าอยู่บ้านไม่ต้องทา หรือ ทาเฉพาะออกไปข้างนอกแล้วทาบางด้วย บางๆน้อยๆไม่เคยทาซ้ำครีมกันแดดไม่ถึงอันนี้ต้องบอกเลยก็เป็นอีกสาเหตุที่กระตุ้นให้ฝ้าเราขึ้นหน้าเราคล้ำง่ายเวลาออกแดดลองปรับพฤติกรรมก่อนใช้ครีมกันแดดให้มากพอนะคะคือสองข้อนิ้วแบบนี้ก่อนออกจากบ้านและระหว่างวันถ้าเราจะต้องออกไปเจอแดดแบบนี้ก็ต้องทาซ้ำด้วยทุก สองถึงสาม ชั่วโมงจะได้มีเกราะคุ้มกันนะคะก็เป็นเคล็ดลับดีๆข้อแนะนำดีๆสามข้อกับเคสที่เป็นฝ้าออกแดดแสบแดงหน้าคล้ำง่ายพอปรับตรงนี้แล้วอย่างลูกค้าท่านนี้อยู่นครปฐมก็คือบอกเลยว่าใช้ชุดดูแลฝ้า KETHY หมดไปหนึ่งชุดหนึ่งเซตดีใจมากๆหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นฝ้าค่อยๆจางลงอีกอย่างที่สำคัญเลยคือมันไม่แสบแดงหน้าไม่แสบแล้วมันคือความสุขพอเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยหน้ามันแสบร้อนยิบๆเนี่ยทุกข์นะคะรู้สึกกลุ้มใจเครียดด้วยทีนี้เนี่ยปลดล็อกเรื่องนี้ได้ก็ยิ่งสบายใจรู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้นแล้วชุดนี้เซตนี้ที่คุณนกใช้มีอะไรบ้างเกดอยากแนะนำตัวแรกเลยนะคะที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนตัวนี้จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ลดอาการแสบแดงอาการที่ออกแดดแล้วรู้สึกว่าแสบร้อนหรือว่าระคายเคืองเพราะเขาจะมีตัวฟื้นฟูเซลล์ผิวด้วยแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าก็ใช้ตัวนี้ได้เช้าเย็นค่ะร่วมกับการกันแดดเพราะกันแดดยังไงสำคัญมากๆสำหรับคุณนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกและล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร KETHY ชุดนี้เซตนี้ทักมาได้นะคะที่ KETHY ค่ะเพื่อให้ฝ้าสวยใสนะคะ